อ่ะตอนนี้ก็ได้มาเชิญพระเวทเข้าเมืองเนาะ ถือว่าเป็นบุญประจำปี
ไปพาทะ ซ้ำ
กัมปิมังปะสัง
นมัสการครับคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบิดทุกบาท เป็นสันไหนจึงพากันเดินเข้า นาภาสนแสนยานแมนมีเหตุยากอยู่ สันใดแท้ จึงด่วนมา นอพอนอว่าจังใดนอ ขอให้ฟังเบิ่งดู
คือจังสี่ดอกพ่อแม่เอ้ยคือจังสี่ดอกดูคำเอ้ยความกบ พ่อก็อยากมาขอฝ่ายความไป พ่อก็อยากมาขอเพิงนะ มาเมื่อนี้คิดว่าสิมาขอเชิญเอาลูกเอาเต่านี่แล้วขึ้นเมื่อ อ่าเมื่อ อ่าสู่นครของเมืองของลาดเท่าจันดาดูคำเอ้ยเออแต่ว่าจะขอเชิญอ่าเป็นคำก่อนนะ ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ม นะเออบัดนี้ขอโทษทอนดู เกิดกลางอกคำเมือง อันว่าสวงทั้งสองสิแตกเพพังมา ง ลูกจะได้ วางเทมสองพระองค์พ่อกับแม่ แม่กะเท่าแก่แล้วพ่อกะเท่าแก่แล้วไผสิสร้างสืบนคร นะคิดเมื่อข้าวก้อนพวนเว้นจากจำไก่ ลูกได้ได้ เมืองมาอยู่ดงดอนไม้ ก็หากได้เดือนใด เว้นเบาบางโศกลูกคำเอ๋ย ลูกดีกเว้นเว้นห่างได้ห่างหาย นะ ลูกอย่าได้วางไว้ ปะเสใสนักขันเดตั้งแต่ในโลกดามเคลื่อมแก่พาสุทาน นะพอจะขอย่อถวายให้ มอบจอมโนใจ กว้างทั้งปวงพร้อมผู้ ค่าของป่าเสดอานันต์ในโดนเต็มพื้นแผ่นไต พอจากย่อยกให้ทั้งประเทศแดนเด่นพอจากตองตานาบเหมือนคือ กองโดน คนในพื้นภูมิแดนโดยมากพอสิมอบให้เจ้าทั้งค่ายผู้สุคน นะขอ เสินเย เจิญยอดฟามพระมวดปางเอ็น ลูกสิถือโทสังบ่แม่นแนวคุณแก้ว ลูกหักแนวน้ำเสือเมธาให้คิดทำเอาทอน นะเครียดว่าพ่อโกรธให้โหมทอนว่าคุณม่วง นะขอให้ดู แกนตนคนิ่งเท ได้ประการฝูงมูโย ถ้าเขา สิอยู่ของคอยเจ้า เสินดูขึ้นเมื่อเขาประสิไส ตุ่มไพ ลูกคำมือ เมืองใหญ่กว้างนครฟ้าเกิงเอียน นะ ลูกอย่าได้วางไว้ปาเสไส นักขันเดชนาเพศแดวขึ้นเข้าสู่นคร นะเสินเย เฮ้ยสนดูขึ้นหาห้องนครพองบ้านเกิดเก่า ของเฮา ทอนนะสูงเตียงหมอนมาดม่วงมันสีเศร้าว่าเก้าสี เสินทั้งสรีเท้ากันหานางดาดมาที่นางนุ่มเงา ก็เมื่อพร้อมว่าพำการนะเสินเย เสินดูหับดอกไม้ เทียนทูบของหอมอย่าได้เสียศรัทธา พ่อแม่นาวอนไว้ พวกพ่อมีใจน้อมถนอมตนมาเพื่องดูแก้ว ขอให้ภายโพดฝูงไผ่หน่อยที่มาน้อมนะเหนียววอน นะขอให้ผู้บานเท้าดิ่งงานได้ตัดซองโทษพอมีเมืองจันทร์ข้ามหายตั้งแต่ดัง นะคิดบ่เห็นขอความผิดตั้งแต่ก่อนนะบัดนี้ พวกพ่อเห็นบอนบันสิดีหายสอบถาม นะเสินทอน เอ้ยดูกมือ เสวยสร้างสีปี ของตุ้มไผ่ ทุกท่านขุนใหญ่น้อยก็เห็นพร้อมว่าพำการนะนั่งเป็นแถวทันนี้ขอย่อมือ ส่องซอทั้งพ่อแม่นางจอกอ ขอย่อไว้เดี๋ยวว่าเสือ ญเชิญเยิน เชิญพระองค์ฮับเอาทอน ขันถูกเทียนนิลมูลพวกพอยินดีรอมกูสุคนน้อหมดแล้ว ยกใส่หัวเหนือคิ้วคณิงคุณคิดทำข้าวนี้จวนเวลาคำเดียวเสินเจ้าหอ สู่ นครนันดานา ลูกคำเอ้ย นอม คือจังสีดดูคำเอ้ยเถื่อนี่พ่อแม่น้อมนำแถบทุนถวาย ทั้งฝูงเสนาไพเมืองมาน้อมมาขอเสื่อนเจ้าจอมประคุณของประเสริฐสันแล้วลูกคำเอ้ยขอให้หับขันนิมนต์เออทั้งพ่อแม่เสนาอามาตย์ที่มาเสื่อนเอาเจ้ามือนี้ทอนกลับมือสู่บ้านสู่นครนักสันดาลูกคำเอ้ย
โอ้ยเนาะสมัยใส่เสียงว้อยว้อยอยู่เนาะ คอยระว่าพระเจ้ามาเฮ็ดหยังมื้อนี้ สุดท้ายว่ามาเสิร์ชให้ข้อเมื่อ ให้มาอยู่นำคือเก่า บ่เมื่อแล้ว เพราะว่ายังเครียดอยู่ได้เดี๋ยวนี้นี่ ตอนไล่นี้หั่นนะคือจังว่าเว้าหายเว้าจังสันจังสีอยู่ของบ่มีหาใส่บ่ใหญ่หาแถม ไล่เอาว่าซั่น ฟังแต่ความคนซับซอ บ่อยากเมื่อแหละมื้อนี้บ่เมื่อแหละสิอยู่ป่านี่แหละม่วนอยู่นี่บำเพ็ญบุญกุศล
โอ้ยอย่ามาสั่นทอนดูคำเอ้ยพ่อกับแม่นี่ก็เดินทางมาไกลลาวหลายโยชน์จังไดก็ขออ่อนขอวอนน้ำลูกน้ำเต่าผู้หูผู้เห็นอันบาปอันบุญมาก่อนนี่แล้วพ่อก็ได้ผิดพลาดพังได้เอาจังไดก็เสื่อนสันดาดูคำเอ้ยเอออย่าให้นั่งถาล่นได้ดูเด้อ <laughs> เพราะว่าโมสิคำได้ได้ดูเอ้ย
งูสิกัดงูสิกัด
โอ้ย สิบกระเสื่อนเศร้ากระเสื่อนยังคำเก่าอยู่คือเก่าเนาะ สิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ฟังแล้วก็ใจก็อ่อนนำแหละ แต่ว่าคันสิให้เมื่อแท้ๆก็มาเสื่อนกันซื่อๆก็สิเป็นบ่ก็สิบ่มีแนวอ่อนแนวยอมกันได้บ่
เอาเอาคันนิมนต์มาบัดนี้เสนาอามาตย์
โอ้ยขน่อย
โอ้ยเข้ามาใกล้ๆดิบ่แม่นเสือเดี๋ยวนี้พระ พระเวท เอา หับขันเด้อบัดนี้เด้อ สิให้อภัยดอก อันความหายความหลังความเก่าหั่น อ่าคันว่า หับขันจังซี่แหละก็สิได้ล่าได้บัดนี้ สิได้ล่าป่าล่าดงได้ อ่า สิได้ล่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละที่เคยอาศัยอยู่น้ำกันอยู่ในป่านี่ บ่สิเบิ่งนี่ เอาบัดนี้ก็สิฟังเสียงล่าก่อนบัดนี้ บ่ได้ซ้ำเพิ่นแหละ ขอถอมโตก่อนแหละบ่ได้ซ้อม บ่ได้ว่าไอ้บ่เสียงเพิ่นน่ะนะเพิ่นซ้อมคัก